วิดีโอสาธิตการใช้งานชุดเก็บสิ่งส่งตรวจ COLOTECT ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก่อนการใช้งานตรวจสอบชุดอุปกรณ์เก็บสิ่งส่งตรวจว่ามีครบถ้วน โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หากชุดอุปกรณ์หมดอายุ อุปกรณ์ชำรุดเสียหาย ในหลอดเก็บสิ่งส่งตรวจไม่มีน้ำยาอยู่ ไม่มีฉลากหมายเลขสิ่งส่งตรวจที่หลอด โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับชุดเก็บสิ่งส่งตรวจใหม่ ขั้นตอนที่ สอง วางแผนวันและเวลาในการเก็บ เพื่อให้แน่ใจว่าท่านพร้อมเก็บสิ่งส่งตรวจ และสามารถส่งสิ่งส่งตรวจทางไปรษณีย์ได้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเก็บอุจจาระ หากท่านมีการขับถ่ายที่ผิดปกติ เช่น ท้องร่วง ท้องเสีย โปรดเลื่อนการเก็บสิ่งส่งตรวจไปก่อน จนกว่าการขับถ่ายของท่านจะกลับมาเป็นปกติ ขั้นตอนที่ สาม ก่อนการเก็บสิ่งส่งตรวจ ลงทะเบียนผู้ใช้งานใหม่ผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อรับผลการตรวจผ่านช่องทางออนไลน์ โดยท่านสามารถเลือกลงทะเบียนด้วยอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ เลือกลงทะเบียนเพื่อเริ่มต้นการลงทะเบียน เลือกลงทะเบียนสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งานใหม่ กรอกอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์เพียงช่องทางเดียว เพื่อรับรหัสยืนยันตัวตน กรอกรหัสยืนยันตัวตน ตั้งรหัสผ่านใหม่สำหรับบัญชีผู้ใช้นี้จำนวน หก หลัก และยืนยันรหัสผ่านที่ตั้งไว้อีกครั้งในช่องยืนยันรหัสผ่านใหม่ กดยอมรับข้อตกลงการให้บริการและกดลงทะเบียนตอนนี้ เมื่อลงทะเบียนสำเร็จจะมีข้อความว่าการลงทะเบียนสำเร็จปรากฏขึ้น เข้าสู่ระบบเพื่อลงทะเบียนหมายเลขชุดเก็บสิ่งส่งตรวจ กรอกข้อมูลของท่านให้ครบถ้วน และกดส่งข้อมูล จากนั้นกรอกข้อมูลของท่านลงในเอกสารเหล่านี้ให้ครบถ้วน ใบยินยอมการส่งตรวจ ซึ่งอยู่ในหน้าสุดท้ายของคู่มือการใช้งาน ซองไปรษณีย์ ขั้นตอนที่ สี่ เก็บสิ่งส่งตรวจ โปรดล้างมือให้เรียบร้อยก่อนการเก็บสิ่งส่งตรวจ หากพบว่าในหลอดเก็บอุจจาระไม่มีน้ำยา โปรดติดต่อกลับเพื่อรับชุดเก็บสิ่งส่งตรวจใหม่ นำอุปกรณ์เก็บสิ่งส่งตรวจออกมาเตรียมไว้ในห้องน้ำ เปิดฝาและยกฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์ขึ้น ฉีกซองที่บรรจุกระดาษรองอุจจาระออก ลอกกระดาษกาวบริเวณมุมของกระดาษรองอุจจาระ และติดที่ขอบโถด้วยมุมทั้งสี่ด้านของกระดาษรอง วางฝารองนั่งของโถสุขภัณฑ์ลง ถ่ายอุจจาระโดยห้ามปัสสาวะ หรือห้ามทิ้งกระดาษชำระลงบนกระดาษรองอุจจาระ เมื่อถ่ายอุจจาระเสร็จ ใส่หลอดลงบนฐานตั้งหลอด และเปิดฝาหลอดเก็บอุจจาระออก เก็บสิ่งส่งตรวจอุจจาระด้วยช้อนตัก โดยตักจากสามตำแหน่งที่แตกต่างกันบนผิวของอุจจาระให้เต็มเพียงหนึ่งช้อนตัก ใส่ช้อนตักอุจจาระลงในหลอดเก็บอุจจาระ โดยไม่ต้องเทน้ำยาออก และให้ปลายช้อนอยู่ในน้ำยา จากนั้นกดที่ปลายด้ามจับเพื่อปล่อยหัวช้อนที่มีอุจจาระอยู่ลงในน้ำยา จากนั้นทิ้งด้ามช้อนลงในถังขยะ ปิดฝาหลอดเก็บอุจจาระให้สนิท เมื่อเก็บสิ่งส่งตรวจเสร็จ ลอกกระดาษรองอุจจาระออกจากโถสุขภัณฑ์ และทิ้งกระดาษรองอุจจาระลงโถสุขภัณฑ์ได้เลย นำหลอดเก็บอุจจาระที่ปิดฝาสนิทใส่ลงในถุงไบโอฮัซาร์ดและปิดถุงให้สนิท จากนั้นใส่ลงในกล่องเดิม พร้อมกับใบยินยอมการส่งตรวจที่กรอกข้อมูลแล้ว ซึ่งอยู่หน้าสุดท้ายของคู่มือการใช้งาน ใส่กล่องลงในซองไปรษณีย์ ปิดผนึกซองไปรษณีย์ให้เรียบร้อย ส่งกล่องของท่านที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังเก็บสิ่งส่งตรวจ ท่านสามารถติดตามผลการตรวจวิเคราะห์ผ่านช่องทางที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ภายใน เจ็ด วันทำการ หลังจากห้องปฏิบัติการได้รับสิ่งส่งตรวจ